สวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกับภารกิจสุดเร่าร้อนนะครับผมก็คือภารกิจนี้ครับต้องชนสี่ขวางแบบเสียเลือดถึง แปดสิบ ครั้งถึงจะผ่านนะครับ โอเคก็ค่อนข้างยากนิดนึง แต่ว่าถ้ามีของสมบัติพร้อมแล้วก็ตัว cookie ที่เหมาะสมนะครับจะไม่ยากเลยครับโอเคผมจะใช้เจ้าหญิงครับเพราะว่าเมื่อเราชนแบบเสียเลือดนะครับจะเสียพลังชีวิตแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับถ้าเทียบจากตัวอื่นนะครับอันนี้เป็นความสามารถของ cookie เจ้าหญิงนั่นเองส่วนถังไม้โอ๊กเนี่ยถ้าเราเก็บ potion ของมันนะครับ มันจะทำให้เรามีออร่าสีม่วงทำให้เวลาชนนะครับจะเสียเลือดน้อยกว่าเดิมอีกครับแล้วก็สุ่ม booster นี่ครับลดความเสียหายจากการชนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับคิดดูครับทั้งหมดเนี่ยถ้า ไปชนสี่ขวาเนี่ยจะเสียเลือดน้อยมากๆนั่นเองโอเคส่วนสมบัติที่น่าจะดีที่สุดผมว่าต้องเป็นสามมัฟฟินนะครับแต่ผมอยากใช้อะไรที่มันหลากหลายครับขอใช้สามแบบนี้เลยแล้วกันครับผม มัฟฟินพอเดลิงแล้วก็กระป๋องวีต้านะครับกระป๋องวีต้ากับพอเดลิงคล้ายๆกันครับก็คือจะฟื้นหรือดึงหลุมให้เรานะครับ สามถึงสี่ รอบส่วนอ่ามัฟฟินเนี่ยจะฟื้นพลังให้หนึ่งรอบหนึ่งร้อยสิบหน่วยเลยทีเดียวแล้วก็มีพลังงานลดช้าด้วยนั่นเองครับโอเค โอ้ยเสียงเป็นอะไรไม่รู้ครับวันนี้ครับเสียงเปลี่ยนมากเลยสงสัยจะเป็นหวัดก็มั้งโอเคไม่เป็นไรมาดูกันครับว่าภารกิจนี้จะยากแค่ไหนครับถ้าสมบัติมีไม่พร้อมก็อาจจะยากก็เป็นได้ครับโอเค แล้วทำไมมันไม่ไปสักทีเนี่ยอยากเล่นจะตายอยู่แล้วอ้าวเวรกรรม โอ้ยอย่าผมตัดคลิปให้มันกระชับแล้วกันครับ สักครู่นะครับผม เสียงเปลี่ยนจริงๆนะเนี่ย โอเคที่ผ่านมาก็อัดคลิปแบบไม่ได้พูดนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกใน line Official ของผมนะครับว่าที่บ้านผม มีปัญหานิดนึงเรื่อง สุนัขที่บ้านนะครับ เกิดอาการป่วยอย่างฉับพลันเนี่ยก็ทำให้ไม่มีกระจิตกระจายทำคลิปเลยก็ คนที่ติดตาม Official ทาง line นะครับก็จะรู้ครับส่วนใครที่ติดตามทาง YouTube ก็อาจจะยังไม่ทราบครับอันนี้ก็หมาผมนี่ก็ดีขึ้นแล้วครับอตอนนี้ตานี่มองเห็นแล้วครับจากที่ตอนนั้นนะครับมองไม่เห็นเลย นะครับผมเนื่องจาก อ่ามัน อะไรนะ กินยาเกินขนาดไปครับอันนี้คุณแม่ผมหยิบผิดขวดครับไปหยิบของหมาใหญ่ให้หมาเล็กกินก็ทำให้เหมือนกับว่าเกือบจะช็อกนะครับแต่ยังโชคดีที่เอาไปหาหมอทันนั่นเองครับ ก็ ก็ถือว่ายังโอเคครับเพราะว่า ถ้าไปช้ากว่านี้ประมาณวันเดียวก็อาจจะ ตาบอดตลอดชีวิตได้ครับตอนนี้ก็กลับมาเห็นแล้วโอเคเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ นี่ครับเห็นไหมครับว่าเวลาชนเนี่ยจะเสียเลือดแค่หน่อยเดียวครับ อันนี้ผมจะ ให้มันชนไปตลอดเลยนะ ก็คือไม่ต้องไม่ต้องเน้นเมาด้วยนะเนี่ยถ้าเรามีออร่าสีม่วงเนี่ย เห็นไหมครับเสียน้อยมากครับเสียน้อยจริงครับเนี่ยถ้าเรามีออร่าสีม่วงแล้วชนนะครับจะเสียน้อยสุดๆไปเลยครับ เนี่ยพอออร่าหมดเนี่ยจะเสียเยอะกว่าอย่างที่เห็นครับ โอเคชนชนไปเลยครับ ชนชนไปเลยนะ แล้วมาดูกันครับว่าจะถึง แปดสิบ ครั้งหรือเปล่าครับ อันนี้มี มีโอกาสให้สองผัดครับ ผัดที่สองเนี่ยจะชนแล้วก็เสียเลือดเยอะกว่าผัดแรกครับ เพราะว่าภูตอัคคีครับไม่มี skill ความสามารถเหมือนเจ้าหญิงนั่นเองนะครับ เจ้าหญิงเนี่ยเมื่อชนจะเสียเลือดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ แต่ว่าภูตอัคคีมันดีกว่าตัวอื่นตรงที่นี่ครับ พลังชีวิตที่มาก มากที่สุดแล้วครับ ถ้าเทียบกับตัวอื่นๆนั่นเอง โอเค ตอนนี้ผ่านไปแล้ว สิบหก ครั้งนะครับ ผมรู้สึกว่าผมพูดแล้วมันติดติดขัดขัดยังไงก็บอกไม่ถูกนะครับ ก็ขออภัยด้วยครับ รู้สึกจะป่วยจริงๆนะเนี่ย ไม่ใช่เล่นๆเลยนะเนี่ย โอเค ลืมบอกไปอีกอย่างครับ ต้องปิด buff ด้วยครับ ปิด buff ของทหารนะครับ Special Force ปิด buff ของชีสเค้กนะครับ แล้วก็ปิด buff ของ เวรกรรม โอ้โห มาตอนนี้ครับ แล้วก็ปิด buff ของ fairy ไปด้วยนะ เมื่อกี้ก็ขาดทุนไปนิดหน่อยครับ เพราะว่าเก็บขวดเลือดขวดเล็กจากเปียโนได้ไม่หมดนะครับ ก็น่าเสียดายนิดนึง ไม่เป็นไร นี่ครับ ตอนนี้ผ่านไป ยี่สิบหก ครั้ง ยี่สิบเจ็ด ครั้งครับผม มาดูกันครับ ผ่านแรกเนี่ยจะทำได้ถึงกี่ครั้งกันครับ อันนี้ผมขอ ชนไปเลยเน้นๆนะ ไม่ต้องไปรอตอนมีออร่าสีม่วงด้วย ชนๆไปเลยครับ ชนๆไปเลย สิ่งที่ห้ามพลาดคือขวดเลือดขวดใหญ่ทั้งหมดนะครับ ก็คือผมจะฟื้นอีก อ่า พอเดลิงสี่รอบ มัฟฟินหนึ่งรอบ แล้วก็กระป๋องวีต้าสามรอบ รวมเป็นแปดรอบนะครับผม ดูครับจะถึงครึ่งทางอยู่แล้วครับผม โอ้ยโถ ตรงนี้ไม่มีขุด อ่า ไม่มีสีขวาให้ชนครับ ฟื้นรอบแรกผ่านไปครับ จากมัฟฟินครับ หนึ่งร้อยสิบหน่วยครับ อย่างที่บอกว่าเซตนี้ครับ อ่า เอ้ย ไม่ใช่เซตนี้ครับ ภารกิจนี้ครับ ถ้าของพร้อมสมบัติพร้อมเนี่ย จะไม่ยากครับผม เราแค่เลือก cookie ให้ถูกทางแล้วก็สัตว์เลี้ยงด้วยนะ โดดข้ามดีกว่าครับนี่ครับ เน้นชนสีขวาไปเลยครับ ผมขอไม่รอตอนเมาเพราะว่าระหว่างที่ เราวิ่งหาขวดเลือดจากไอ้เจ้าถังไม้โอ๊กเนี่ย อ้าวหมดแล้วครับ ถ้าเราวิ่งเรื่อยๆเลือดมันก็ลดอยู่ดีครับ ผมเน้นชนไปเลยดีกว่าครับผม โอเคนะ ประมาณนี้แหละ นี่ครับ สี่สิบเจ็ดรอบครับ สี่สิบแปดครับ เนี่ยถ้ายิ่งชนไอตัวที่บินบินได้นะ จะเสียเลือดน้อยมากๆเลยครับผม เนี่ยชนไอตัวดำๆเนี่ยครับ ตัวตัวไหนก็ได้ที่มันบินนะครับ ไม่จำเป็นต้องดำๆอ่ะ ถ้าเป็นด่านอื่นก็ตัวที่บินได้ครับ เราจะเสียเลือดน้อยกว่าชนสีขวางข้างล่างแบบเนี้ย ถ้าชนไอ้สีขวางด้านล่างนะครับ จะเสียเลือดเยอะกว่านะครับ ชนไปเลย ชนไปเลย ห้าสิบหกครั้งแล้วครับผม ดูนะครับภาพผัดแรกนะครับ จะทำได้กี่ครั้งครับ เกินหกสิบแน่นอน นี่ครับ เมาอยู่ครับ หมด อ่า หมดเมาแล้วครับ มาเลยเสียเลือดเยอะกว่าเดิม ว่าโดดไม่ทันครับ หกสิบแล้ว เร็วเลยใช่ไหม โอเค หกสิบห้าแล้วครับ ชนข้างบนครับ เสียเลือดน้อยครับ โอ้โห เจ็ดสิบเลยครับ ผัดเดียวครับผม เห็นไหม สบายเลยครับ ได้เลือดอีกครับผม อื้อหือ เมาอีกครับแบบเนี้ย โอ้โห ผัดเดียวก็อยู่นะเนี่ย ดูท่าทางนะครับ อย่างที่บอกครับ ไม่ต้องรอตอนเมาครับ เจอสี่ขวางก็ชนเปรี้ยงไปเลย นี่ครับ ชนไปเลย ตัวพริบอยู่ครับ แม่ เจ็ดสิบหกครั้งครับ เห็นไหม เจ็ดสิบหกครั้งขาดแค่สี่ครั้งเท่านั้นครับ แม่ ผู้ดักคีเนี่ยฟื้นที่ ฟื้นทั้งหกรอบ ชนอย่างต่ำก็หกครั้งแล้วครับ แล้วก็เลือดหลอดได้อีกครับ สบายครับ นี่ครับ ผ่านอย่างง่ายดายครับ ถ้าใครไม่มีพวกสมบัติอย่างนี้ก็ใช้น้ำผัก มัฟฟิน ไออัน อันที่เน้นที่สุดก็คือมัฟฟินครับ ถ้าใครมีเยอะๆนะ ใช้ไปเลยครับ โอเค เห็นไหม ครบแล้วครับ มัฟฟิน พอเดลิงครับ วีต้า อะไรอย่างเงี้ย ใช้ได้หมดครับ โอเคนะ ก็เป็นคลิปสั้นๆครับ มาแนะนำเทคนิคนะครับ สำหรับคนที่อาจจะยังคิดไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ยากนะครับ ชน ห้าสิบ ทีก็ไหวอยู่ครับ ถ้าสมบัติมีไม่พร้อมนะ โอเคนะ อืม ก็คลิปต่อไปนะครับ จะเจอภารกิจแบบไหน เดี๋ยวติดตามชมนะครับ อ๋อ เก็บเหรียญ สามหมื่น เหรียญในเกมครับ อันนี้ก็ไม่ยากอะไรครับ เล่นพวกมิ้นท์ช็อกโก้กับ อ่า ชีสเค้ก สองผัดนะครับ แล้วก็ อ่า สมบัติ สมบัติที่เน้นพลังงานลดช้า หรือว่าฟื้นพลัง เช่นครัวซอง แล้วก็ เจ้า อ่า ตาช่างเหรียญนะครับ ถ้าใช้ตาช่างเหรียญก็ใช้ครัวซองไม่ได้ ใช้พวกมัฟฟินจะดีกว่านะครับ แล้วก็มีพลังแม่เหล็กด้วยนะ เพื่อดูดเหรียญนะครับ โอเค สุ่มพลังงานลดช้าด้วยนะครับ สำหรับไอ้ภารกิจนี้นะครับผม โอเคนะครับ งั้นคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะ คลิปต่อไปจะเจอภารกิจไหนติดตามชมกันนะครับผม สวัสดีครับ